สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หมอยงแนะทางออกลดอาการข้างเคียงในวัยรุ่น หลังฉีด mRNA จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เรื่องของวัคซีนเป็นประเด็นหลักที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก ล่าสุดศาสตราจารย์นายแพทย์ Yong Poovorawan หรือหมอยงหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์เฟซบุ๊กถึงประเด็นวัคซีนว่าโควิด สิบเก้า วัคซีนการฉีดวัคซีนเข็มแรกเริ่มต้นและกระตุ้นเข็มสอง Yong Poovorawan ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัคซีนเชื้อตายเข็มแรกเริ่มต้นจะเป็นตัวรองพื้นที่ดี และตามด้วยการกระตุ้นด้วยไวรัสเวกเตอร์หรือ mRNA วัคซีนเชื้อตายมีอาการข้างเคียงน้อยมาก เช่นอาการเจ็บบริเวณที่ฉีดปวดศีรษะไข้ ปวดเมื่อยตามตัวเทียบกับวัคซีนไวรัสเวกเตอร์หรือ mRNA มีมากกว่า การให้วัคซีนสลับแบบไขว้โดยเริ่มต้นจากวัคซีนเชื้อตายซิโนแวคแล้วตามด้วยแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ ภูมิต้านทานจะใกล้เคียงกับการให้วัคซีนแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์สองเข็ม ดังแสดงในรูปตรวจภูมิต้านทานที่หนึ่งเดือน การให้วัคซีนสลับเริ่มต้นด้วยไวรัสเวกเตอร์แอสตราเซเนกาแล้วตามด้วย mRNA ไฟเซอร์วัดภูมิต้านทานได้สูงสุดในกรณีให้สองเข็ม mRNA มีอาการข้างเคียงเข็มที่สองมากกว่าเข็มแรก อาการข้างอาการข้างเคียงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในวัยรุ่น หลังให้ mRNA จะพบมากในเข็มที่สอง เป็นที่วิตกกังวลของผู้ปกครอง และบางประเทศแนะนำให้ mRNA เข็มเดียว mRNA เข็มเดียวระดับภูมิต้านทานไม่เพียงพอในการป้องกัน การให้วัคซีนสลับเริ่มต้นวัคซีนเชื้อตายเข็มแรก แล้วตามด้วย mRNA เข็มที่สอง ทำให้ได้รับ mRNA เข็มเดียว น่าจะเป็นทางออกลดอาการข้างเคียง ควรมีการศึกษาเพิ่มเติมโดยเฉพาะความปลอดภัยและอาการข้างเคียง ในการให้วัคซีนสลับเริ่มต้นเชื้อตาย แล้วตามด้วย mRNA ในเด็กวัยรุ่น ลำดับการสลับวัคซีนมีผลต่อภูมิต้านทาน แฮชแท็ก หมอยง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ